สวัสดีครับพี่พีพบกับเช่นเคยครับในเราพบกับต้องผมกับรถยนต์ฟอร์ดวันนี้พามาดูสุดหล่อคันนี้ครับเป็น EVEREST นะครับตัวท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อแน่นอนครับคันนี้คือสีดำนะฮะกับ EVEREST ไทเทเนียมขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรพละกำลังเนี่ยล้นเหลือนะครับกับค่าเฉลี่ยกับการขับในในเรื่องของการใช้พลังงานอยู่ที่ สิบสี่ กิโลลิตรนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ part time four wheel drive แล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่มาครบมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาพี่ๆดูทีละจุดเลยแต่ตอนนี้คือมาดูชุดแต่งของตัวรถคันนี้กันดีกว่านะครับชุดแต่งของรถคันนี้ปกติคือสีดำเป็น Absolute Black แต่ไม่ใช่ดำแบบนี้เนาะดำแบบนี้เราจะเห็นหลายคันและสำหรับรถสีดำนะครับ สีดำตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีดำงาน wrap สติกเกอร์เกรด พี อี ที นะคือเกรดพรีเมียมนะเป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงสีรถยนต์ให้มันเป็นสีแบบใหม่นะครับตัวนี้จะมีชื่อว่าอ่าเป็นคล้ายๆ steel หรืองานเนื้อเหล็กนั่นเองนะเดี๋ยวอาจจะทำ research ให้พี่เห็นว่าสีมันเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวการที่เปลี่ยนสีรถแบบนี้นะครับชุดแต่งนะครับด้านหน้าเปลี่ยนชุดกระจังด้านหน้าเป็นตัว Front เอฟ โอ อาร์ ดี หรืองาน Ford Raptor นั่นเองนะครับ สามารถเลือกสีได้นะครับสีดำเงาสีดำด้านขึ้นอยู่ความชื่นชอบเลยพร้อมไฟสิวสามจุดตัวนี้นะครับจะเลือกเป็นสีขาวหรือสีเหลืองอำพันก็ได้ขึ้นอยู่ความชื่นชอบคันนี้เลือกเป็นสีขาวทำงานควบคู่กับไฟ C-Cam C-Cam Style ที่เป็นตัวไฟ signature ของตัวรถยนต์ Ford นะครับเห็นไฟ C ตัวนี้ก็คือแน่นอนไฟหน้ารถยนต์ Ford แน่นอนนะครับกับไฟหน้าที่เป็นไฟ Magic แอล อี ดี นะครับไฟที่มีความชาญฉลาดมากในเรื่องของการ calibrate หาแสงหาที่มุมมืดเองได้อัจฉริยะนะครับเพราะมันทำงานควบคู่กับระบบ เอ ดี เอ เอส แล้วก็กล่องควบคุมเซ็นเซอร์ในเรื่องของ การ calibrate ตามพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเองนะครับหรือจะเป็นไฟสูงที่เป็น auto high beam นะครับสามารถเปิดไปเองได้อัตโนมัติและยังเท่านั้นยังไม่พอยังสามารถที่จะเปิดในขณะที่มีรถอยู่ด้านหน้าได้ด้วยเช่นกันแต่เขาจะสวิตช์ไฟออกบริเวณด้านข้างเพื่อเปิดมุมมองด้านข้างของตัวรถนะครับทำให้ด้านข้างเนี่ยทำให้เราสังเกตเห็นได้เลยว่ามีรถยนต์จอดหรือรถเสียอยู่ไหล่ทางหรือมีสิ่งผิดปกติอยู่ด้านไหล่ทางหรือเปล่านั่นเองนะครับเนาะ ระบบช่วยเหลือการขับขี่แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไป กล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดพร้อมด้วยในเรื่องของกล้องนะครับที่อยู่บริเวณรอบตัวรถหรือกล้องสามร้อยหกสิบองศาจะขึ้นแสดงเมื่อเราอยู่ในพื้นที่ที่มีบริเวณ เซ็นเซอร์จับได้ว่าพื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับจะขึ้นหน้าจอกลาง สิบสองจุดสี่ นิ้วอยู่บริเวณตรงกลางตัวรถเลยนะครับคันนี้นะครับ ใส่ชุดแต่งด้านหน้าเป็นงานสเกิร์ตจากงาน AKC เวอร์ชันสองนะครับตัวนี้ก็จะมี layer นะครับเราสามารถคุมโทนได้จะเลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำเงาสีดำด้านขึ้นอยู่กับพี่ๆเลือกได้เลยนะครับสำหรับตัวโปรโมชั่นงานออกรถพร้อมแต่งหล่อๆแบบนี้เลยกับตัวงานสเกิร์ต มีหลายเวอร์ชันนะครับทั้งเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองและล่าสุดมีเวอร์ชันสามออกมาให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวรถนะครับมิติของตัวรถเนี่ยทำการ ปรับนะครับปรับสรีระตัวรถนะครับให้ เล็กลงเล็กน้อยนะครับด้วยการใส่ชุดโหลดจากงาน Profender นะครับชุดโหลด Profender ตัวนี้ก็เป็นตัว Monotube นะครับ Monotube ก็ จะเป็นซีรีส์ของตัวชุดของ Profender นะมีจะมีตัวที่ไม่ได้เปลี่ยนสปริง นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนสปริงด้วยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น Queen Series นะครับ ปรับความนุ่มหนึบได้นะมี sub tank แยกปรับได้อีกแปดระดับแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กนะครับลายยอดนิยมเนาะก้านวายแบบนี้เลยนะฮะเป็น ล้อ Performing นะครับกว้าง เก้า นิ้วนะครับขอบล้อ ยี่สิบ นะแล้วก็ตัวมิติตัวล้อแม็กเนี่ยนะครับถ้าจะให้หล่อก็ต้องมีตัวชุดสุลต่านด้านในนั่นคือชุดเบรก custom นั่นเองนะครับเบรกตัวเนี้ย เปลี่ยนเพื่อเพิ่มสมรรถนะของการหยุดรถนะครับเพราะว่าที่มาจากโรงงานดีไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยต้องการเพิ่มสมรรถนะในการหยุดรถให้ เร็วขึ้นนะครับเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของการกดเบรกแต่ละครั้งเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะฮะบางท่านใช้ความเร็วนะครับขับรถเร็วนั่นแหละง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่ขับรถค่อนข้างที่จะ สนุกกับการขับขี่นะยิ่งตัวนี้ที่เป็น bi-turbo สิบ speed เนี่ยเอาบอกเลยว่าการขับขี่กับ bi-turbo สิบ speed เนี่ยมีความสนุกมากนะครับเขาทำงานไม่เหมือนตัวหก speed เขาจะไม่ต่อเกียร์กันนะครับจะเป็นการขับเกียร์แบบ ค่อนข้างสนุกถ้าพี่ๆมีโอกาสมาทดลอง test ได้เดี๋ยวจะพาทดลองขับได้นะครับกับตัวเบรกที่เพิ่มขึ้นจานเบรกขนาดใหญ่ขึ้นนะครับจานเบรกอยู่ที่ สี่ร้อยห้ามิลลิเมตรพร้อมด้วยยางงานโตโยตัวนี้เป็นจะดูแก้มเตี้ยนิดนึงครับเป็นตัวซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้า นะครับ สองหกห้า กาแก้มยางมันจะเตี้ยเพราะมีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม feeling ของตัวเล็กตัวเล็กลงได้ด้วยนะครับ ด้านข้างก็ใส่คิ้วซุ้มล้อจากงานตัวของอ่า เอ เค ซี นะครับ สเกิร์ตหน้าก็เป็น เอ เค ซี นะแล้วก็ใส่ เอ เค ซี มารอบคันเลยเนาะส่วนด้านข้างกระจกเนี่ยก็จะมี กล้องสามร้อยหกสิบองศานะไฟ welcome light พร้อมด้วย Blind Spot Radar ทำงานควบคู่ในเรื่องของการตรวจจับในเรื่องรถที่มาจากด้านหลังเรานะในระยะห่าง เจ็ดถึงสิบสอง เมตรนะครับ Blind Spot Radar มีนะครับแล้วก็มี Rear Cross Traffic Alert นะเวลาเราพี่ๆถอยรถนะครับถอยรถออกจากซองถอยรถออกจากซอยพี่ๆจะมีสัญญาณแจ้งเตือนขึ้นบริเวณหน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ และยังสามารถที่จะช่วยเบรกนะครับเวลาพี่ขับรถออกมาแล้วเจอสิ่งที่ เขาเรียกว่า ผ่านไปมานะครับผ่านไปมาแล้วมันทำให้เกิดทำให้เกิดอาจจะเกิด อุบัติเหตุได้นะครับเขาก็ทำการเบรกรถให้เราทันทีฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะคันนี้เพิ่มเติมในส่วนของตัวระบบที่เป็น kick sensor เข้าไปด้วยนะครับสามารถ add on เข้าไปได้ถ้าพี่ๆต้องการในเรื่องของตัวที่เป็นระบบ kick sensor add on นะครับ ยังสามารถใส่ได้คันนี้ไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมขับเคลื่อนสี่ล้อราคา หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สามารถที่จะนำมาดัดแปลงในสไตล์แบบนี้ได้แต่คันนี้เนี่ยใส่ตัวชุดชุดท้ายเนี่ยเป็นงานของ เอ เค ซี เวอร์ชันสามนะครับเนาะ ส่วนด้านในนะครับ ด้านในของตัวรถเนี่ยมือเปิดของเขายังเป็น signature ของตัวไทเทเนียมเลยนะเป็นตัวรุ่นเดียวที่มีปุ่มสีดำอยู่ด้านนอกนอกนั้นจะเป็นแบบใช้สัมผัสด้านในทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัวมือเปิดนะสำหรับพี่ท่านใดที่อยากได้รถยนต์ Ford นะครับที่เป็น Ranger หรือ EVEREST สามารถทักมาพูดคุยกันได้เลยอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง นะคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะอยากได้รถสไตล์สไตล์แต่งหล่อแบบไหนนะครับลองเข้ามาพูดคุยกันนะครับ
Yeah.
ดูในช่องทางนี้แหละนะครับสำหรับวันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับกับ
Bailando contigo.
EVEREST Titanium ขับ เคลื่อนสี่ล้อสวัสดีขอบคุณท่านสวัสดีครับ
Let's go. Girl, your body's got a rhythm I can't ignore. When you move like that, I'm wanting more. The way you stand, you got me hypnotized. One look at you, I'm lost in paradise. Mm, every step you take, I follow. You're the sun and I'm the shadow. The way we're moving feels so right. Let's keep dancing through the night. Bailando contigo, feeling the heat.